ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมเดอะริเวอร์นะคะแล้วตอนนี้ผมก็มาเป็นช่วงตอนกลางคืนนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นวิวสวยๆนะคะตรงนี้ก็คือห้องของเรานะคะเป็นห้องสามศูนย์เจ็ดนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราก็เข้าห้องมากันนะครับ สิ่งที่ผมอยากดูตอนแรกก็คือ ห้องน้ำนะคะนี่ก็คือฝั่งว่ามี โซนเย็นกับโซนอุ่นนะครับ
มีน้ำอุ่น ด้วยนะครับแล้วก็แยกเป็นโซนแห้งเปียก นะฮะ
และอันนี้ก็คือชักโครกนะครับ
กระจกบานใหญ่ ตรงห้องน้ำเนี่ยก็จะมีม่านให้เรามองเห็นข้างนอกเลย
ใช่แล้ว
มาฮะมาดูข้างนอกกันไหมดูที่นอนก่อนไหมครับ โอ้เคารพธงชาติดิประเทศไทย
เอาเอาลงก่อน
ประเทศไทยรวมและดื้อชาติเชื้อไทย
เอาลงก่อนเอาลงก่อน เอาเลยเราไม่ได้ไทย
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐประชารัฐเสี่ยวเสี่ยวรวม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 เมื่อกี้ เรื่องลงยาประชาพี่เลยใช่ทวีไม่ใช่เชียว อ้าวอ้าวอ้าวไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอ่ะมาต่อกันเลยครับ มาต่อกันเลยครับด้านด้านนอกนะครับนี่ครับข้างหน้านี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นไม้นะครับที่วางของมีตู้เซฟด้วยนะโอ้โหนี่โรงแรมสี่ห้าดาวเลยนะถ้าเกิดมีตู้เซฟแบบนี้บอกให้เลยนะคุณผู้ชม ตู้เย็น
ไม่ใช่ตู้เซฟ
ตู้เย็นเนี่ยมีน้ำให้เราสองขวดนะ โอ้โอเคเลยนะครับที่นี่มีไดร์เป่าผมให้ครบเลยนะโอ้โหกระจกบานใหญ่เลยตัวนี้ฮะทีวี ทีวีเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเป็น Netflix หรือเปล่านะ อยากจะรู้จริงๆรีโมททีวีอยู่ไหน คือถ้าเป็นพวกสมาร์ททีวีนี่จบเลยนะเกิดเลยนอนสบายนะครับนี่เตียงนอนเราเตียงใหญ่ นะฮะแสงไฟเนี่ยดูแล้วกำลังดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ จริงๆตรงแถวนี้มีโรงแรมเยอะมากเลยอะ
ปองปองปอง
ทดมีคนทดสอบเตียงนอนครับเป็นยังไงบ้างครับทดสอบเตียงนอน
ดูข้างหลังดิ
ไหนฮะ
ข้างหลังอ่ะ
ไม่มีภาพนะฮะ What ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ๋อนี่ครับ เป็นสัญญาณหรือเปล่า อ๋อมาแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
มันไม่มี
อ้าวอีกอย่างหนึ่งโอ้เป็นเป็นไม่ใช่ Netflix นะครับโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาฮะตรงนี้ครับมัมตรงนี้มีอะไรเอ่ย เปิดให้ดูหน่อยสิ โอ้โห ผู้ชม ต้องบอกว่าข้างนอกเนี่ยเป็นเป็นวิวริมแม่น้ำโขงเลยนะฮะ นะเดี๋ยวเรามาเปิดเอ่อดูตรงนี้กันนะฮะระเบียง
มันไม่ได้เดี๋ยวพ่อไม่ต้องเปิดเนี่ย
เฮิบ มาแล้ว คุณผู้ชมครับ เราอยู่ริมถนน เอ่อที่เป็นออกกำลังกายหรือว่าเป็นถนนทางเดินริมโขงเลยนะครับคุณผู้ชมฝั่งนู้นน่ะจะเป็นประเทศลาวเลยนะ ต้องบอกว่าวิวเนี่ยหลักล้านเลย คือวิวสวยมากๆจริงๆครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็ตัวที่เนี่ยก็จะมีร้านอาหารเป็น river river bar อยู่ด้วยนะครับ
แต่ผม แต่ผมเห็นอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้มันลอยน้ำอยู่มันทรงคล้ายๆกับบ้านเลยอ่ะ
ไหนครับ
นู่นน่ะขาวๆนั่นน่ะ
อันนั้นไม่ใช่นะฮะ มันจะเป็นไอ้นี่นะครับ
เรือ
เป็นเป็นเป็นฝั่งนู้นเลยนะครับ เป็นเหมือนที่พักเขาหรือเปล่าฮะ
แต่มันไม่มีสะพานข้ามไปมาอยู่ในน้ำ
ครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ดูฮะ โรงแรมสว่างมาก โหนี่ เห็นทางเดินไหมพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินตรงนั้นออกไปนู่น ถ่ายรูปกันแล้วก็
แล้วสำหรับตอนเช้าครับ
ปั่นจักรยานได้
และสำหรับตอนเช้านะครับสามารถมาถ่ายรูปตรงนั้นได้นะครับ
อืมอ่าลงครับอันตรายครับ อย่างนี้ไม่เด็กไม่ควรทำตามนะครับ
อ้าวเฮ้ย
คนที่ดูช่องมิกชอน Family
ก็มองไม่เห็น
ต้องไม่ควรทำตามอย่างเด็ดขาดเลย
ก็มองไม่เห็นอ่ะ
นะครับอ่ะโอเคครับ แล้วก็รีวิวห้องเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรีวิวอาหารเช้า เป็นแบบบุฟเฟ่ของที่นี่กันนะครับเนาะโอเค ไป ไปรีวิวอาหารเช้าพรุ่งนี้กันนะ
มันล็อกไม่ได้ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของหน้าโรงแรมนะครับ แล้วเราก็ออก
ตอนนี้น้องชอนอยู่ตรงไหนอ่ะน้องชอนเดินเล่นอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช
เดิน่เล่นอยู่ริมโขงไง ก็เนี่ยเป็นถนนเอ่อหน้าหน้าที่พักเรา
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บหอยกันนะครับ
อ่านี่ เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับ ด้านด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นแม่น้ำโขงนะ ซึ่งน้ำเนี่ยลงนะครับ น้ำลงคือแนวเนี้ยแม่น้ำโขงเนี่ยยึดเขตเส้นกลางของแม่น้ำนะครับ คือคือเส้นกลางเนี่ยมีไหมไม่มีนะ แต่ว่าเราก็กะเอานะครับ ครึ่งหนึ่งของแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นฝั่งไทยนะครับนั่นหมายว่าฝั่งนี้ยังเป็นแผ่นดินไทยนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นของอีกประเทศลาว ซึ่งเรา
ฝั่งลาวคือฝั่งของประเทศลาว
ใช่ และเราจะไม่ข้ามฝั่งนู้นขาดเราแค่อาจจะลงไปตรงนี้ เดี๋ยวน้องชอนบอกว่าอยากจะลงไปเก็บพวกจะอาจจะมีพวกสัตว์ที่ยังค้างอยู่นะฮะที่ลงไปไม่ได้
หรืออาจจะมี
ในน้ำไม่ได้
ปลาอยู่ในนั้น
เออหรืออาจจะเป็นพวกปูอ่าเดี๋ยวน้องชอนจะลงไปให้ดูนะครับสำหรับหน้าที่พักเอ่อ
เพื่อ
The River นะครับนครพนมนะครับ
ผมก็เดินลงมาแล้วนะครับ
ก็ตอนนี้เราก็อยู่เอ่อเป็นริมแม่น้ำโขงของจริงแล้วนะฮะ ตอนแรกเนี่ยจะอยู่แค่บนชายหาดเอ้ยเจอหอยแล้วเจอหอยแล้ว เจอหอย หอยชอน หอยยังเปียกๆอยู่เลย
หอยสุดๆจากทะเล
คือคือมันลงมันลงไปไม่ทันน่ะอ้าวอ้าวอ้าวคิดว่าปลาคิดว่าน่าจะเจอปลาด้วยนะ
คือว่าเหมือนกันที่มันที่มันเป็นฝั่งนั้นไม่
ไม่คือคือครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นของไทยนะครับ ตรงนี้ต้องย้ำกับ
เป็นทรายคือของไทยแล้วที่เป็นน้ำคือของลาว
คือแบ่งไปครึ่งหนึ่งนะเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นของไทยทั้งหมดเลย คือครึ่งแม่น้ำอ่ะพูดง่ายๆนะ ตรงนี้เราต้องระวังเลยนะครับเป็นความรู้นะข้ามไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่โดนนะ นะครับโดนจับนะ เพราะว่าทางประเทศลาวเนี่ยเขา เขาเขาก็เป็นเพื่อนบ้านกับเราก็จริงแต่ว่า คือเรื่องข้ามอาณาเขตเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะ โอ้ดินแข็งเลยอ่ะ
ตอนนี้เราจะได้ใบบัตรกินข้าวไว้แล้วนะครับ
นี่ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่ง
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพักที่อื่นต่อ
อ่ะไม่
แต่ดวงมาเป็นสามคืน
แต่ตอนนี้เราเราเรากำลังจะทำอะไรอยู่ครับรีวิวที่นี่ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะครับ
อืม
อาหารเช้า
เดี๋ยวมาดูอาหารเช้ากันน้องคอนจะรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะว่าอาหารเช้าที่นี่เป็นยังไงและมีอะไรบ้างนะ
เป็นแบบนี้เลยนะคะ
อ่าเราไปเอาคูปองที่ reception ก่อนนะครับเดินไปเลยครับ
เงียบดังอ่ะ มันมีร้านอาหารที่อยากดังอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมก็มากินข้าวแล้ว
นี่ตรงนี้ อ่านี่เป็นโซนไข่นะครับนี่ ใช้เนยเลย
ไก่ทั้งหมดเลยเหรอ
หนูว่าไข่อะไร
ไข่ไอ้นี่
ไข่คน อ๋อไข่คนหนึ่งนะครับ ครับ ไม่ใส่เครื่องเลย ไข่กระทะไม่เอาไม่เอาไหม
ไม่เอาไข่
เอาเอาไข่ดาวสี่ใบครับ โอ้นี่มีไส้กรอกครับไส้กรอกหนังกรอบข้าวต้ม
อะไรเหรอ
นี่อะไรข้าวต้มเหรอต้มเส้นอืมโอ้โหนี่ อาหารท้องถิ่นชอบดูนี่ไปดูนี่ก่อนเอาไม้สั่งเลย นี่จะเป็นข้าวแกงนะครับเนี่ย
ผู้แก่
แกงจืดมะละ นี่ข้าวสวย โอ้เฮ้ยขนมปังเวียดนามเนี่ย อาหารเช้า
เนี่ยที่ขนมที่ทำขนมปังนี่น่ะ
เออใช่ใช่ใช่ อ๋อโอเคครับ
นี่นี่นี่
หมดแล้วมีแค่นี้
อันนี้หยิบผักเหมือนในซิลเลอร์เลย
สลัดสลัดสลัดอันนี้นี่นี่น้ำน้ำ น้ำส้มน้ำทอนอันนี้มีมาดูที่ว่าตรงนี้มีช็อกโกแลตร้อนหรือเปล่า มีช็อกโกแลตด้วยนะครับ มีช็อกโกแลตด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปตักอาหารก่อนไหม นี่เราเล่นซ่อนแอบกันนะครับป้าเป็นคนหาส่วนมอมกับน้องชอนเป็นคนซ่อน ต้องบอกว่าแอบกันเนียนจริงๆ คิดว่าในห้องน้ำน่าจะเป็นจุดที่เขาซ่อนแน่ๆ ไม่มี เดี๋ยวก่อน ไม่มี บนนี้ ไม่มี ในตู้นี้ ไม่มี แอบยากจริงนะ อะไรแวบๆวะ ไม่เห็นแล้วได้ยินแต่เสียง รู้แล้วชัวร์อยู่นี่แน่นอนอยู่แน่นอน เจอแน่ ในลูกีตาร์นี่เดชอนชอบอยู่ในลูกีตาร์เสียงอะไรเงียบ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 อยู่ในนี้แน่นอน ไม่มีในเก๊ะยังไม่มีอีกเหรอ เอ๊ะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วโป้งมัม โป้งน้องชอน
ไปเถอะ